สวัสดีค่ะ พบกับช่องจันวิมาพาฝอย วันนี้ก็มาพบกับปิมนะคะ เพื่อนๆคะ ถ้าปิมเนี่ยพูดถึงสมเด็จพระสันเพชรที่แปด หรือเรียกสั้นๆว่าพระเจ้าเสือ เพื่อนๆคิดว่าปิมเนี่ยจะมาเล่าเรื่องวรรณคดีเรื่องอะไรคะ เฉลยแล้วกันนะคะ ปิมเนี่ยจะมาเล่าเรื่องพันท้ายนรสิงห์นั่นเองค่ะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่ยังไม่รู้เรื่องราวความเป็นมานะคะ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ไปเลย ซึ่งผู้แต่งเรื่องนี้นะคะ แต่งโดยพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ค่ะ ที่มาของเรื่องนะคะ คัดมาจากหนังสือคงภาพพระราชพงศาวดาร พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวค่ะ ส่วนจุดมุ่งหมายในการแต่งนะคะ แต่งเพื่อสดุดีวีรกรรมของพันท้ายนรสิงห์นะคะ ที่ยอมเสียสละตนเอง เพื่อรักษาพระราชกำหนดที่มีมาทุกสมัยไม่ให้เสื่อมค่ะ ส่วนลักษณะคำประพันธ์นะคะ ลักษณะคำประพันธ์ของเรื่องนี้นะคะ เป็นโคลงสี่สุภาพ เรื่องย่อเรื่องนี้นะคะ กล่าวถึงพระเจ้าเสือได้ไปประพาสที่ปากน้ำ โดยประทับเรือที่มีชื่อว่าเอกชัยค่ะ เมื่อเข้ามาถึงตำบลโคกขามนะคะ ลำคลองเนี่ยก็มีลักษณะเป็นคดเคี้ยวเป็นอย่างมาก ทำให้นายเรือเนี่ยบังคับเรือด้วยความลำบาก จนทำให้โขนเรือเนี่ยหัก ซึ่งนายท้ายเรือนะคะ ก็มีชื่อว่าพันท้ายนรสิงห์ นายเนี่ยนะคะก็เลยได้รับผิดชอบขอให้พระเจ้าแผ่นดินเนี่ยประหารชีวิตตนเองซะ แล้วก็เอาโขนเรือแล้วก็เอาศีรษะของตนเนี่ยมาเซ่นสรวงทำศาลตามประเพณีที่สืบต่อกันมา แต่สมเด็จพระเจ้าเสือนะคะก็ได้พระราชทานอภัยโทษให้ แต่ก็ทรงให้ปั้นรูปพันท้ายนรสิงห์ขึ้นมาแล้วก็ฟันคอเป็นรูปแทน แต่พันท้ายนรสิงห์กลับไม่ยอมค่ะ กลับกลับทูลรบเร้าให้พระเจ้าเสือเนี่ยประหารชีวิตตนเองให้ได้ พระเจ้าเสือนะคะก็ได้จำใจยอมค่ะ แล้วก็ได้สั่งให้เพชฌฆาตนะคะได้ประหารชีวิตพันท้ายนรสิงห์ แล้วก็นำศีรษะของพันท้ายนรสิงห์นะคะ กับโขนเรือไปเซ่นไหว้ที่ศาล ส่วนข้อคิดของเรื่องนี้นะคะ หนึ่ง มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ สอง รู้จักเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องพระราชกำหนดให้คงอยู่ตลอดไป สาม ปลุกจิตสำนึกให้เยาวชนไทยได้เห็นคุณค่าเสียสละของวีรชนไทยนั่นเองค่ะ